โอ้ย ว่าบ่อยากให้ตกก็ตกจนได้เนาะ อดบ่ได้อีหลี ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแล้ว ตกแล้ว เวทีเฮาเป็นจังได๋ เปียกชุ่มฉ่ำดีบ่บัดนี้ ตกจนได้ <laughs> ไคอยู่ดอกตกบ่แฮง เอาตกแล้วล่ะแล้วเด้อปู่เด้อ มื้อแลงให้ได้ร้องได้ลำนะครับ ทีมงานเฮามาพักอยู่ 2 มื้อก็บ่ว่าจังได๋ บัดมื้อกลางเวทีจังได๋จังบึมบั่มบึมบั่มลงบัดนี้ ตกแล้วพี่น้อง ตกแล้ว เอา บ่แฮงปานใดดอก ส่ำนี่ล่ะ พอชุ่มเย็น แม่นบ่ล่ะ ขี้ฝ้าคือมาหลายกว่าเก่าบัดนี้ ตกแล้ว ตกแล้ว พุ้นน่ะ ลมก็มาพอลม เวทีเฮาก็อยู่พุ้นล่ะพี่น้อง บ่ลงไปดอก มันอันนี้ ฝนตก โอ้ยเนาะ นายเด้ มานอนอยู่ 2 มื้อจังได๋บ่มีฝน มื้อนี้จังมีฝนซะเด้ แม่ยายหอยเจ้าบ่ได้ไปปักตะไคร้ติ บ่ ปักข่าพร้อม หัวสิไคร้ ใบมะกรูด กินหยังเนาะทางนี้เนาะ สวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วจังได๋จังฝนตกบัดนี้ ลงไปอาบน้ำแป๊บเดียวเท่านั้น ปกเปียกปกเปียกลงมาบัดนี้แม่ โอ้ย คือซ่างเป็นแท้ แต่ว่าบ่เงิดได้เงิดว่ามันอยู่นี่ 2 มื้อเป็นหยังจังบ่ตก เอา คือบ่กินมาม่า คือกินข้าวปุ้น มาม่าคือได้หลายอยู่
มาม่ากินยามมื้อคืน
โอ้ มาม่ายามมื้อคืนมื้อละสองสามป๋อง กินคักเนาะ ยามเว็นกินข้าวปุ้น หมดหรือยัง มาม่าใกล้หมดหรือยัง
ยังค่ะ
ว่า
แต่ว่าก็อยากกิน
ไม่รู้ล่ะ พ่อหลอยพักเบรกไว้ก่อนมาม่า <laughs> เก็บของเตรียมลงไปพุ้น ว่าติ อย่าฟ้าวไปเถาะเฮา ฝนตกอยู่ แน่ ทีมงานมาเมื่อคืนไปไส ไปนอนไส บ่ได้นอนนำกันติ
บ่ เขาจะเช่ารีสอร์ทนอนมา
โอ้ เพิ่นหลายคน เพิ่นหลายคน โมเม่ สเตชัน แล้วก็หนูนาสตาซี่ รถเมล์ กระตุก กระนกอ่อน อิหยังอีก ฟิล์ม เพิ่นพากันไปนอนนำกันว่าซั่นต่อไป เอา ว่ากันไป เฮาก็อยู่นี่แหละแล้วล่ะมื้อนี้ จะได้อยู่ 2 มื้อ ฝนบ่ตก มามื้อนี้ฝนตกน่ะ หน้าบูดอยู่หั่นแม่นน้องแฝด สิเมือบ้านได้บ่บูบัดนี้ว่าติ เอา วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ แม่ดาว ฝนตกหำหัวแล้วแม่ดาว นะครับ ก็ยังว่า 2 มื้อมันยังบ่ตก มันมาตกหยังมื้อนี้ซะเด้ ฮะ 2 มื้อ แปลกเนาะ เฮ้ย ทำไมต้องเจอแต่กับเราวะ มื้ออื่นก็มีเด้ เขาเจ้าเบิ่งเรดาร์ 2 มื้อเด้ 12 13 ว่าซั่น เอา ว่ากันไปพี่น้องเฮา
ไปปักตะไคร้แป๊บนึง
ฮะ
ไปปักตะไคร้แป๊บนึง
ใส่ฮอดข่า ฮอดใส่บักกูดนะว่า ปักตะไคร้ใส่ข่า ใส่ใบบักกูด ใส่บักขามเปียกนำ
เอามาต้มส้ม
นั่นละ จะได้กับบ่อยู่มันตกเลยเดี๋ยวนี้ ไปเบิ่งเวทีก่อน เดี๋ยวย่างเบิ่งเวทีก่อน ทีมงานบางส่วนก็เก็บเครื่องเก็บของเก็บสิ่งเก็บของลงไปข้างล่างแล้ว ไปหน้าเวทีแล้ว สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกสาว ส่องเบิ่งเวทีก่อนว่า ฝนตกแฮงตกค่อยปานใดพี่น้อง ส่องลงจากข้างบนนี่ละ นี่เด้ ทีมงานก็ต้องหยุดเด้นี่ คันฝนตกนี่ต้องหยุด หยุดทำงานก่อน เพราะว่าฝนมันตกแฮง นี่ครับพี่น้อง ส่ำนี่ก็ถือว่าเปียกได้อยู่เด้ มันย่อยลงนี่ เปียกอยู่ หน้าเวทีก็หยุดงานไว้ก่อน เพราะว่าฟืนไฟ ระบบไฟ ระบบจอ LED นะครับ ย่านมันถืกน้ำ ก็เลยหยุดไว้ซะก่อนนะครับ เวทีหยุดชะงักไว้ส่ำนั่นแหละพี่น้อง เอากำลังใจให้ทีมงานเด้อ มาอยู่สองมื้อบ่ตก มื้อนี้เพิ่นให้น้ำมนต์ ปู่เพิ่นให้น้ำมนต์ ซุ่มซ่ำเย็นชื่นเลยบัดนี้ เอาโอเค เดี๋ยวลงพาไปเบิ่งนะ ฝนเซาก่อนจั่งสิพาไปเบิ่งข้างล่างพี่น้องนะครับ อีกหนึ่งวันครับ อยู่บึงกาฬนะครับ ปากคาด ตั้งเวทีวันนี้ฝนตกห่ำ ตกจนได้ เฮาสิไปไสบัดนี้ เบิ่งเวทีฝนตก ยืมเกิบผู้ใดได้ยืมได้บ่
ใส่เบิดเลยค่ะ
ไปไสก่อน
ไปเบิ่งครัว
ไปเบิ่งครัว ยืมได้เด้อ เกิบผู้ใดก็ได้ยืมได้เด้อ สายชนว่าสิพาไปบุกครัวว่าซั่น คือจังซี่ได้ชนสาย ตอนนี้นะ พระเอกหมิงเพิ่นว่า เพิ่นซื้อไก่ย่าง โอ้ ซื้อปลาเผาตำบักหุ่งมา
ซื้อปลาเผาตำบักหุ่ง
อย่าฟ้าวกินข้าวเด้ออ้าย ว่าซั่นว่า คือสิอดบ่ได้แล้วล่ะตอนนี้ แม่ครัวเพิ่นเอิ้นว่ามากินข้าวเด้อลูกหมอลำ ว่าซั่น แม่น ก็เลยสิพากันมาเบิ่งครัวได้อพี่น้องบัดนี้
บ่แม่นเบิดละบู
อีสร้างน้อยมาแล้วบ่
อีสร้างน้อยเข้าห้องน้ำอยู่
แม่ครัวเพิ่นว่ามีอิหยังให้กินน้อทางนี้น้อ ก็เลยพากันมาเบิ่งกับสายชน มา มา มา
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่อีแม่ เอาเบิดแล้วว่าซั่นอีแม่ว่า เบิดแล้วก็บ่ได้กินซั่นตัวเฮา
โอ้ย
โอ้ อีแม่เราเอิ้นมากินข้าว
นี่บ่พระเอกอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พระเอก
ครับ
โอ้ย ทีมงานแม่ครัวอยากเห็นหน้านะคะ
โอ้ ครับผม
ท่านพระเอกบ่ หาผัวหน่อยให้
พูด พูดพระเอก พูด พูดพระเอกยืนอยู่พุ่น
โอ้ย พระเอกรูปนี้
พูด เบิ่งมือหน่อยติ พูด พูดอยู่ โอ้ย เดี๋ยวบ่เบิ่งมือจักเม็ดดอกแม่ใหญ่นี่ก็ดี คันข่อยเป็นพระเอกฝนก็เซาตกซะแล้วแม่เอ้ย พูด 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 พระเอกอยู่ตั้งพุ่น
เดี๋ยว เดี๋ยว คันฝนบ่เซาตกนี่บ่ได้แท้ๆ นี่
แต่ว่าให้ถามแน่บัดนี่ มาอยู่นี่สองคืนเป็นหยังจังบ่ตก
มันอยากตกใส่ห้ำพระเอกหมอลำจ้า
บาดนี้
บุญบ้านนี้เป็นจังซี่ล่ะ
บาดนี้ปู่เพิ่นก็เลยว่าพรมน้ำมนต์เนาะ
เป็นจังซี่ล่ะบุญบ้านนี่จ้า
จ้า จ้า เอาว่ากันไป มันจังซุ่มจังเย็น
จ้า จ้า กินข้าวแล้วจ้า
เนาะ ถูกกับ
นางเอกมาแล้วแม่ นางเอก
นี่นางเอกมาแล้ว นางเอก มา มานางเอกไปเบิ่งเลยนางเอก
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนางเอกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คู่แข่ง คู่แข่งพรพิรดี
แม่เป็นสิกับพ่อจ้างอยู่นางเอก
จ้า คู่แข่งพรพิรดี อันนี้อีบ่ดี
อันนี้อีบ่ดี
นอนเบิดคืน
เอา ยามมื้อคืนเขาก็ให้นอนนั่นแหละ
ตื่นขึ้นมามาเขี่ยเข่าได้บัดเนี่ย แม่อันก่อยห้ำไปจักสองสอบแน่ ให้นางเอกก่อยห้ำไปแน่ ให้นางเอกเนี่ย
จ้า จ้า เอาก่อยเอาเองเลยมาเลย
ไปสวบเลย
จ้า ไปก่อยเอาเองไหน
เอาผัวใหญ่ คือม่วนแต่บัดนี้อยู่ในแม่ครัวเฮา ม่วนแต่อยู่นำแม่ครัวยังยางยังยางอยู่
ครับ ม่วนม่วน
ป้าเฮฮาเฮฮามาเลย ไปแม่นางเอก เพิ่นเกลือห้ำให้แล้ว กินข้าวปุ้นบ่ ป้า เทิงตำบักหุ่ง เทิงข้าวปุ้น เทิงอีหยังแหน่ หลายอันหลายแนว
ม่วนเนาะ
ม่วนม่วน
ม่วนใส่กับมีบุญกับอยู่ครัวล่ะ ม่วนกับหมู่
แม่น บ่ว่าบ้านใด บ่ว่าบ้านใด คันมีบุญอยู่ครัวได้ม่วนกว่าหมู่ พากันกินหยังล่ะแม่เดี๋ยวนี้
ตำบักหุ่งแหม
โอ้ ตำบักหุ่ง ครับ ครับ มื้อแลงบัด มื้อแลงบัดเขาแต่งขึ้นฮ้าน บัดสิจื่อเขาบ่ได้ซะละเนาะ เอาแม่นผู้นั้นบ่ แม่นผู้นี้บ่ บัดสิว่าซะล่ะ
บอกนี่ล่ะมาจำลูก
จ้าแม่ เบิ่งดิแม่ แล้วว่าเบิ่งนางเอกกับข่อยนะ มาลื่นกันหลายแถว
เพิ่นว่าบ้านนี้บ่มักหมอลำเพิ่นอะไรแล้ว
เอาจังซี่ บ่มักหมอลำก็บ่เป็นหยังดอก มักตลกเด้อแม่เด้อ
เพิ่นมา
โอ้ย ยัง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 แล้วพี่น้องเอ๋ย มีความสุขมากเลย วันนี้มาบุกครัว อีแม่เอิ้นมากินข้าวว่าซั่น แม่ได้ซดข้าวปุ้นเนาะแม่เนาะ ครับ เอาเลยแม่ เอาเลย ผมบ่อันนี้ปานใดดอก บ่ยาก บ่ยาก มาเบิ่งมาแยงนำกัน บ่เป็นหยัง ย่านพระเอกหมิงบ่มีหมู่กินข้าว แม่ครับผม มาแล้วน้ำข้าวปุ้น มาแล้วน้ำข้าวปุ้น
เอาแล้วมาฮอดเลย
เพิ่นว่าอันถ่ากินนำกัน อย่าฟ้าวกินข้าว เพิ่นว่าจั่งซี้แม่ก็เลยถ่า
ถามให้ว่ามาฮอดไส
เออ ถามมึงดู เอาโทรถามมึงดู ถ้าซั่นสิตำบักหุ่งลัดว่าซั่น บ่ต้องซื้อมา ตำบักหุ่งหลายอยู่นี่ว่าซั่น มีฮอดข้าวปุ้น เดี๋ยวสิตำข้าวปุ้นพร้อม ใส่ถาดไปกินเลย
เนาะ
พอดีล่ะ พระเอกหมิงว่าซื้อปลาเผามา อาจารย์ร้อย หรือว่าสิตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น ไปไว้ถ่าเพิ่น เพิ่นเพลแล้วพอดีเลยครับ โอ้ย ได้รับเศษสลอไปแม่สร้างน้อย สังกะรี ไปรับเศษสลอปู่ ได้บุญเด้อนั่น ได้บุญเด้อ เดี๋ยวให้สังกะรีใหญ่ไปรับเศษสลอพระ สังกะรีใหญ่ ไปรับเศษสลอพระไป
เออ แม่นอยู่ รับเศษเพิ่นนั่นล่ะไป
รับเศษสลอพระได้บุญเด้อ
เดี๋ยวสิเสริมนางไปสิหาเสริมให้
บุญหลายสายยาว
ไปนั่งหมอง
รับบ่ รับบ่
บ่ หมิงบ่รับ
แน่ จังซั่นแล้ว บ่รับซ้ำ เรียบร้อยดี เอากินก่อนโลดซั่น เพิ่นมาจังกินรอบใหม่ก็ได้ดอก พระเอกหมิง กินบ่ตำบักหุ่งนะ สิตำให้นะ กินบ่เนี่ย กินบ่ สิตำบักหุ่งใส่บักซั่วให้เนี่ย สิตำบักซั่วข้าวปุ้นใส่บักหุ่งนี่กินบ่
ตำหลายเด้อ
โอเค บ่ตำหลายดอก ซ้ำหนึ่ง มา เดี๋ยวตำก่อนซั่น ช็อตนี่แม่พี่น้องว่าเต็มครกเลยครับบัดนี้ ตำบักหุ่งตำไปใส่ละแม่
ตำไปกรรมการจ้า
โอ้ ตำไปกรรมการ พอดีล่ะ ลูกสิตำต่อเด้อบัดนี้เด้อ ครับผม โอ้ย ตำบักหุ่ง ผมสิตำใส่ข้าวปุ้นดอก เตรียมข้าวปุ้นมาแล้ว นี่บักหุ่งอีแม่เราฝานไว้ ฟ้าวมาเด้อพระเอกหมิง ฟ้าวมาเด้อ หัวหน้าทีมงานสังกะรีข่อยไปนั่งถ่าซะนั่นล่ะ สังกะรีเอ้ย ถ่าตำบักหุ่งมาเด้อสังกะรี <laughs> ม่วนซื่นโฮเซล กับทีมแผนกแม่ครัวเพิ่น ครับผม ว่าแต่ใส่ผงชูรสหลายๆ เนาะแม่เนาะ นั่นเห็นบ่อีแม่เราว่า ว่าแต่ใส่แป้งนัวหลายๆ แซ่บโลดว่าซั่น เดี๋ยวผมจะตำบักหุ่งก่อนนะครับ
แม่นั่น แม่ถือใจแม่
บักหุ่งก็ตำเองเด้อนี่นะ ไผสิกินก็กินเด้อนี่เด้อ ก็ได้ทอดปลาดุกมานำนี่ ป๊าด ผัดเผ็ดปลาดุก กินข้าวเจ้าเหรอ ป๊าด พากันกินข้าวเจ้าเลยเหรอ เป็นคนไทย เว้าไทยสิ
ไม่ได้เป็นคนไทย เป็นเบาหวาน
โอ้ เป็นเบาหวานด้วย ความดันด้วย เออ แล้วก็เป็นคนนอนไม่ตื่นด้วย
ใช่
เออ ไม่ตายไปเลย
เพราะเมื่อคืนเขาไปฟังรำมา ไม่ได้นอนเอเรดเอเรดอยู่เหมือนสองคนเนาะ
เพื่อนอะ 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 ไปฟังรำมา
ไปฟังรำมา
ไปตอนตี 2 เลย
ดีใจด้วยค่ะ ไปฟังรำลึกไปเก็บเหรียญคะ
ตื่นหาทุ่มหรือยังเหมือนแล้วไปพ่อมู
เอา กินข้าวพี่น้องครับ ขออนุญาตบาดคำกินข้าวครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ บัดนี้เฮา ช้างน้อยสายชล พระเอกนี่ยังก่อน
อาร์มครับ
พระเอกอาร์ม
พระเอกผมว่า
เอานางเอกก็ได้แต่นางเอกอาร์ม
ตามลายแสนได้แม่
ผู้ติดตามแสน ประมาณ 150,000 160,000 นี่แหละแม่ บ่หลายดอก แสนกว่าเปลือก ผู้นำที่ไหนอีแม่ถามสนั่นเลยเพิ่นว่า หมอลำผู้ใดเป็นพระเอกว่าซั่น ได้สี่ใส่สายชนครับ นี่ล่ะพระเอกซะเนาะ มากินก่อนดอก บ่ถ่าพระเอกหมิงดอก บัดนี้หิวข้าวแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นซื้อปลาเผามาให้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ขออนุญาตบาดครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ บัดนี้ฝนตกจังว่าจะได้แห้ง ฝนตกห้ามสร้างมาเลย
ตกไหมเขาเย็นเลยอะ เดี๋ยวมันเข้าหรอก
ครับ เอา โอเค ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง วันนี้จวด มาแลงคือสิบ่มีฝนดอก ให้มันตกแล้วซะ มันแล้วมันทั่ว
เนาะ
นะ
ไม่ตก
แม่น
มันไม่ฝนพายุดอก มันฝน
แม่น โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย